7 สิ่งเล็กๆ เพื่อความปีติในชีวิต พศิน อินทรวงค์ หยุดนิ่งเพื่อมองใจตน ในแต่ละวัน ลองสูดลมหายใจเข้าออก ลึกๆ ยาวๆ ทำใจโล่งๆ อยู่กับความสงบเล็กๆ ในใจ หยุดเพื่อมองข้างใน มองข้างในเพื่อเห็นในสิ่งที่เรารู้สึก การหยุดคือสะพาน พาเราข้ามจากความเป็นเราในชั้นหยาบ ไปสู่ตัวตนลึกๆของเรา จริงๆแล้ว เราทุกคนเป็นคนใจดี มีเมตตา เพียงแต่เราไม่เคยพูดคุยกับตนเอง นานวันจึงหลงลืมตนเอง กลายเป็นคนใจร้าย กลายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เนื้อแท้ของตนเอง ตั้งใจช่วยคนวันละคน อะไรช่วยได้ก็ควรช่วย ช่วยในสิ่งที่เราพอจะทำได้ตามกำลัง อย่าช่วยเพราะกระหายอยากเป็นคนดี อย่าช่วยเพราะความมักใหญ่ใฝ่สูง แต่ให้ช่วยด้วยความรู้สึกปรารถนาดี อยากเห็นเขามีความสุข อยากให้เขาพ้นจากความลำบาก มีหลายสิ่งที่เราพอจะช่วยกันได้ ช่วยด้วยกำลังทรัพย์ ช่วยด้วยการให้กำลังใจ ช่วยด้วยการให้สติปัญญา ทุกสิ่งมีคุณค่ายิ่งใหญ่ทั้งหมด แม้เพียงรอยยิ้มที่มีให้กัน สิ่งนี้ก็ถือว่ามีค่ายิ่งใหญ่ หากให้กันได้ด้วยใจบริสุทธิ์ สำคัญคือ ต้องช่วยด้วยใจเบาๆ ไม่กดดันตนเอง ไม่คาดหวัง ช่วยอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจ ไม่ยึดติด ไม่ช่วยด้วยอัตตาตัวตน ข้ามผ่านกิเลสเล็กๆ เป็นขณะขณะ ทุกๆวินาทีคือเวลา ณ ขณะหนึ่งหนึ่ง หากมีช่วงเวลาที่โกรธบ้าง ก็ไม่เป็นไร เพราะเรายังเป็นคนเดินดิน เป็นมนุษย์ธรรมดา เพียงแต่ขอให้เห็น เห็นเป็นขณะขณะ ขณะนี้ฉันโกรธแล้วนะ ขณะนี้ฉันไม่พอใจแล้วนะ เห็นขณะที่โกรธ หัวเราะและขำ ให้มันเล็กน้อย แล้วข้ามผ่านสิ่งนี้ไปบ้าง ความโกรธ เกลียด ทำให้ชีวิตเหนื่อยทั้งกายใจ ไม่เป็นผลดีกับใครเลย เพียงเห็นกิเลสเล็กๆ ในแต่ละขณะเล็กๆ เพียงเท่านี้ ความสุขเล็กๆ ค่อยๆก่อตัวขึ้น อย่างน้อยที่สุด ก็ช่วยลดโอกาสที่เราไปเบียดเบียนผู้อื่น โดยรู้เท่าไม่ถึงการ แสดงความขอบคุณเสมอๆ บางสิ่งเล็กๆ ที่เรามองข้าม อาจเป็นสิ่งเล็กๆ ที่มีความหมาย หากเราสนใจมอง คนที่เอาน้ำมาให้ดื่ม คนที่ทำกับข้าวให้กิน พ่อค้า แม่ค้า ที่ขายของให้เรา คนขับรถประจำทาง คนในครอบครัวที่เคยพูดคุยอยู่เป็นเพื่อน คนเหล่านี้เองที่ทำให้ชีวิตเราอยู่ได้ ทำให้ชีวิตเราไม่เหงา และมีความสะดวกสบายตามสมควร ลองระลึกถึงความดีรอบตัว สร้างความรู้สึกขอบคุณ และสำนึกรู้ อิ่มใจ และตระหนักว่า เราต่างพึ่งพาอาศัยกัน ไม่มีใครเลยที่อยู่ได้ลำพัง เราต่างอาศัยบางสิ่งจากใครบางคน เพราะมีทุกคนจึงมีเราในวันนี้ คิดเช่นนี้จะทำให้เราอ่อนน้อม ใจที่อ่อนน้อม คือใจที่อ่อนโยน ใจที่อ่อนโยน คือใจที่มีความสุข เป็นน้ำทิพย์ชโลมใจ เป็นใจที่เบา สว่าง สงบ เย็น ชื่นชมตนเองในสิ่งเล็กๆ คนเราควรรู้จักเห็นคุณค่าตนเอง ต้องรู้จักยิ้มให้กับตนเองบ้าง ความรู้สึกเหล่านี้หมั่นกระทำเสมอๆ ให้ติดเป็นนิสัย ทำให้ชัดเจน ความชัดเจนเป็นสิ่งที่ดี แต่อย่าให้มีตัวตนมากนักในความชัดเจนนั้น เหมือนเรามองฟ้า มองเห็นปุยเมฆ ปุยเมฆชัดเจน ทว่าเบาบางไม่มีน้ำหนัก การเห็นคุณค่าตนเองนี้ ต้องกระทำอย่างมีสติ เอาแค่เบาๆ พอดีพอดี แม้เห็นคุณค่าตนเองเกินไป อาจถูกกิเลสตลบหลังเป็นความหลง กลายเป็นคนหลงตนเองไปได้ น้ำหนักแห่งการเห็นคุณค่าในตน คือสิ่งที่ต้องประคับประคอง ค่อยๆดื่มด่ำเล็กๆน้อยๆ จิบคุณค่าของตน วันละเล็กวันละน้อย ยิ้มแล้วไปต่อ ชีวิตงดงามในตัว เราไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อเติมเต็ม เพราะชีวิตคือสิ่งเต็มเปี่ยมสมบูรณ์ เริ่มจากตรงนี้ แล้วค่อยๆขับเคลื่อนจากตรงนี้ เราไม่ได้เดินทางไปสู่เป้าหมาย ไม่ได้เริ่มจากจุดเริ่มต้น ไม่ได้พักลงกลางทาง เราเพียงแค่เดิน เพราะจุดเริ่มต้น ระหว่างทาง ปลายทาง คือสิ่งเดียวกัน ค่อยๆเดินอย่างรู้เท่าทัน อย่าหลง คิดว่าจะหาอะไรมาเติมเต็มความรู้สึกภายใน ความเต็มเปี่ยมภายใน พบได้เมื่อหยุดแสวงหา มันอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา ไม่เคยห่างหาย ขอจงตระหนักรู้ถึงการมีอยู่ของชีวิต การใช้ชีวิตดั่งของขวัญ เผชิญกับทุกสิ่งด้วยความรู้สึกลึกๆว่า ชีวิตจะนำเราไปสู่หนทางที่ดีกว่าเสมอ สิ่งใดเกิดขึ้น จงใช้สิ่งนั้นเพื่อการศึกษา ทำความเข้าใจแก่นแท้ตัวตนของชีวิต เนื้อแท้ของชีวิต คือความเปลี่ยนแปลง เคลื่อนไหว ไม่หยุดนิ่ง ผู้ใดเข้าถึงหัวใจนี้ คือผู้สิ้นแล้วซึ่งความสงสัย บรรลุแล้วซึ่งการศึกษาทั้งปวง พศิน อินทรวงศ์